ดวงชะตานี้ถามว่า แม่ทำไมไม่รักหนู
เจ้าชะตาเกิดเดือนกรกฎาคมปี 2530 มีลัคนาอยู่ราศีกัน ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนพันธุซึ่งเกี่ยวกับแม่ไปลอยสถิตอยู่ในเรือนมรณะที่ราศีเมษ พฤหัส เป็นแปดแก่ลักษณ์ร้อนนิรันดร์นั่นหมายความว่าแม่ของเจ้าชะตามักจะนำพาเรื่องเดือดร้อนมาให้เจ้าชะตา เช่น มาขอให้เจ้าชะตาช่วยในเรื่องที่เจ้าชะตาไม่อยากทำให้ หรือมาเบียดเบียนเจ้าชะตาเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง หรือบังคับให้ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเจ้าชะตาไม่ต้องการจะทำ เช่นการแต่งงานมีคู่ เจ้าชะตาก็ไม่ชอบคนที่แม่เลือกให้ แต่ก็มาบังคับให้เจ้าชะตาทำ เพราะฉะนั้นดวงชะตาที่มีดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ภพมรณะแบบนี้ จึงทำให้เจ้าชะตารู้สึกอึดอัด หรือมีความรู้สึกว่าแม่ ไม่ค่อยรัก หรือแม่บังคับทุกอย่าง ทางดวงอินเดีย ก็มีตนุเกษตรอยู่ที่ราศีกรกฎ ซึ่งดาวพฤหัสดวงนี้ก็ไปอยู่ที่ภพกัมมะ นั่นก็หมายถึงภาระหรือ ความเป็นธุระที่เกี่ยวกับแม่ แม่ชอบจะมาบอกในเรื่องของความจำเป็นของตัวเอง หรือมาขอความช่วยเหลืออยู่เรื่อย ซึ่งเป็นภาระหรือมองว่าเป็นหน้าที่ของลูกสำหรับลูกคนอื่นๆ เขาก็ไม่ได้ให้ ความช่วยเหลืออะไรกับแม่ แต่แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร ส่วนดวงชะตาดวงนี้ถ้าไม่ช่วยเหลือแม่ แม่ก็จะตำหนิ ว่าแบบนั้นว่าแบบนี้จนเจ้าชะตารู้สึกเครียดรู้สึกร้อนนิรันดร์แต่พอช่วยเหลือไปก็ไม่ได้รับสิ่งดีตอบแทน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าแม่จะแบ่งสมบัติหรือแบ่งที่ดินให้ ก็อาจจะให้คนที่เป็นพี่หรือคนที่เป็นน้อง มากกว่าตัวเจ้าชะตา ทำให้เจ้าชะตารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ กับคุณแม่ เพราะฉะนั้นดวงชะตาดวงนี้ ควรจะพึ่งพาขาตัวเองดีกว่า อย่าไปพึ่งพาแม่มากนะครับ แต่ความรักระหว่างลูกกับแม่ก็ควรจะยังคงมีอยู่นะครับ เพียงแต่เราควรจะรู้ว่าเราควรจะพึ่งพาตัวเองและขนขวายหรือหา สิ่งดีๆให้กับตัวเราเองจะหาที่ดินบ้านรถ เราก็ทำด้วยตัวเองดีกว่า ไม่ต้องไปขอท่านนะครับมิฉะนั้นก็จะเกิดความเจ็บปวดเจ็บใจ และน้อยเนื้อต่ำใจกับพี่น้องคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นดวงชะตาดวงนี้จึงขอพยากรณ์ว่า อาจจะไม่ได้รับความรักจากคุณแม่มากเท่ากับคนอื่นจึงเกิดความน้อยใจหรือคิดว่าคุณแม่ไม่รัก ขอขอบคุณมากครับที่ได้ตั้งคำถามมาครับ
สนใจตรวจดวงชะตา พิมพ์สนใจได้เลยค่ะ